สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ แนะนำเหรียญนะครับอ่าใครมีเหรียญต่างประเทศ แล้วก็เหรียญไทยด้วยนะครับเก็บไว้ โดยเฉพาะเหรียญต่างประเทศนะครับอ่ารับซื้อนะ ถ้ามี นะครับ อ่าเข้าไปดูวิดีโอของผมนะครับอ่าวิดีโอ มีหลายต่อหลายรายการเหมือนกัน นะครับอ่า ทุกเหรียญนะครับมีราคานะครับอ่าทุก ชนิดทุกพศ ให้ผู้ชมเข้าไปดูนะครับ เพื่อตรงตามที่ ตามความต้องการของผู้ซื้อ นะครับ แต่วันนี้ผมจะนำเสนอเหรียญ ที่มีราคาแพงสูงถึง สองหมื่น บาทเลยทีเดียว นะครับ พอหาได้นะครับผู้ชมลองหาดู ตอนนี้กำลังเริ่ม เก็บกันพอสมควร แล้วนะครับ ใครมีเหรียญแบบนี้ครับอ่า เหรียญอลิซาเบธที่สองนะครับ จะเป็นปี อะไรก็ได้นะครับรับซื้อนะครับ แต่ถ้าเป็นปี หนึ่งเก้าเก้าหก ราคา สองหมื่น บาทครับ เหรียญนี้จะเป็นเหรียญเอ่อห้าแผ่นนีนะครับ นะครับ ห้าแผ่นนี อ่าเหรียญก็ไม่ใหญ่มากนะครับอ่าเล็ก ขนาดไม่ใหญ่นะครับอ่ารู้สึกว่าจะเล็กกว่าเหรียญบาท นะครับอ่าเหรียญบาทรุ่นเก่านะครับอ่ารุ่นเก่าหมายถึง เหรียญของ อ่าเหรียญรุ่นรุ่นเก่าอย่างพระเศียรเล็กนะครับผู้ชมจะมีพระเศียรเล็กก็พระเศียรใหญ่นะ นะครับ ให้ผู้ชมดู ตรงนี้ครับ ข้อความที่เขียนว่าอลิซาเบธนะครับ แล้วก็ปีนะครับ ข้อความ วงรอบที่ขอบเหรียญนะครับ เอาอย่างนี้ดีกว่า เอาเป็นว่าข้อความแล้วกัน จะอลิซาเบธอลิซาเบธที่สอง <laughs> ประธานโทษอาจจะพูดติดขัดหน่อยนะผู้ชมไม่ว่ากัน นะมันก็มีติดขัดบ้าง เป็นเรื่องธรรมดาเพราะว่าไม่ได้ฝึกฝนมาก่อน อย่าว่ากันนะครับ บางคนเขาฝึกฝนพูดประจำนะครับเขา อาจจะมีสำนวนที่ดี และอ่อนหวาน นะครับ เราก็พูดกันแบบธรรมดาธรรมดานะครับเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่า นะครับจุดสังเกตได้ง่ายๆนะครับผู้ชมให้ผู้ชมดู เหรียญที่ นี่ครับอันนี้คือเหรียญที่ผู้ชมดู อยู่ตอนนี้นะครับเป็นเหรียญแบบปกติธรรมดาทั่วไป นะครับ ข้อความนะครับที่เป็น Elizabeth ที่สองนะครับ จะห่างจากจุดไข่ปลา นะครับ วงรอบขอบเหรียญนะครับ แต่สำหรับเหรียญที่ผมจะนำเสนอต่อไปนี้นะครับ เป็นเหรียญที่มีราคาแพงสูงถึง สองหมื่น บาทเลยทีเดียว ทีนี้เราก็มาดูกันว่าแบบไหน จุดสังเกตได้ง่ายครับผู้ชมให้ดู ข้อความเช่นกัน ชิดติดจุดไข่ปลา ทั้งสองข้างเลยนะครับผู้ชมเห็นไหม แล้วก็ปั๊มซ้อนด้วยนะครับมีเงาซ้อนด้วย นะครับแบบนี้เลยถ้าใครมีแบบนี้นะครับ ไม่ผ่านใช้ สองหมื่น แต่ถ้าผ่านการใช้นะครับ ถ้าผ่านการใช้นะครับอ่าผมให้เลย ถ้าผ่านการใช้นะครับอ่าเหรียญนะผมให้เลยราคา หนึ่งหมื่น บาทนะครับแต่ถ้าไม่ผ่านการใช้นะครับ สองหมื่น ครับ ขอให้มีตรงตามที่ผมนำเสนอนะครับ หวังว่าเข้าใจตามนี้นะ อ่าผู้ชม ลองดูนะอ่า ทีนี้เราก็มาดูด้านหลัง ด้านหลัง อ๋อประทานโทษนะครับอ่าอ่าถ้าสังเกตให้ดีนะครับอ่าด้านหน้าก็เหมือนกัน อ่าอักษรจะจะมีเงาซ้อนด้วยกันนะครับจะมีเงาซ้อนของอักษรเช่นกัน เห็นไหมผู้ชม นะครับ อ่าต่อไปเรามาดูด้านหลัง สังเกตให้ดีนะครับอ่าคำว่าไฟแพนนี นะครับ อ่าจะมีเงาซ้อนด้านบนเห็นไหมผู้ชม ซึ่งแตกต่างจากทางด้านหน้าด้านหน้าจะเงาข้างล่างนะผู้ชมแต่ด้านหลังนี่ เป็นเงาข้างบนเห็นไหมครับผู้ชม สำหรับเหรียญแบบนี้นะครับ นะครับผ่านใช้แบบนี้นะ หนึ่งหมื่น ครับผมให้แต่ถ้าไม่ผ่านใช้อย่างที่บอก สองหมื่น สองหมื่น บาท อันนี้เหรียญเป็นเหรียญห้าเพนนีนะครับห้าเพนนี สังเกตเห็นไหมเห็นไหมผู้ชม นะครับเงาซ้อนเลย อ่าอ่าเงาซ้อนตัวนี้จะห่างจากจุดไข่ปลา นะครับ ถ้าสังเกตให้ดีครับจุดไข่ปลานี่จะฝังอยู่ข้างในไม่เหมือนกับด้านหน้านะผู้ชมแปลกจัง ซึ่งเปรียบเทียบ กับเหรียญ ทางด้านซ้ายมือนะครับ จะไม่มีเงาซ้อนนะครับ สิ่งสำคัญนะครับ จะเป็นปีอะไรก็ได้นะครับผู้ชม รับซื้อนะครับแต่ถ้าเป็นปี หนึ่งพันเก้าร้อย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก หนึ่งเก้าเก้าหกนะครับ ราคา สองหมื่น บาท ไม่ผ่านใช้นะแต่ถ้าผ่านใช้อย่างที่บอก หนึ่งหมื่น บาท เห็นไหมครับผู้ชม เหรียญทางด้านซ้ายมือนะครับจะไม่มี เงาซ้อนนะครับ ด้านบน แต่สำหรับเหรียญทางด้านขวามือนี่ราคาราคา สองหมื่น มีเงา มีเงาซ้อนนะครับถ้าใครมีทั้งด้านหน้าด้านหลังนะผู้ชม สองหมื่น บาท
นะครับผู้ชมดูให้ดีนะครับ ใครมี เงาอักษรที่ข้อความนะครับนะครับที่ซ้อนแบบนี้นะครับ นะครับ ผู้ชมเห็นไหมเออนี่นี่เห็นชัดเลย ครับ นี่คือเหรียญปกติทั่วไป ไม่มีซ้อนเห็นไหมผู้ชม นะครับ ถ้าใครมีเงาซ้อนแบบนี้นะครับผู้ชมนะครับ นะครับ รับซื้อเหรียญละ สองหมื่น บาท นะครับ แต่สภาพต้องเอ่อ ไม่ผ่านการใช้นะครับถ้าผ่านใช้ผมให้ หนึ่งหมื่น บาทนะครับนะครับแต่จะต้องมีเงาแบบนี้ ครับ
ใครมีทั้งด้านหน้าและหลังนะครับผมจะให้ที่อยู่ติดต่อไป วันนี้ ต้องขอขอบคุณสำหรับผู้ชมทุกท่านและสมาชิกที่ติดตามดีเสมอมา ขอบคุณสำหรับผู้ที่เป็น เอฟ ซี ก็ไม่รู้ก็ เอฟ ซี แปลแปลว่าอะไรก็ไม่รู้นะผู้ชม เขาว่า เอฟ ซี เอาเป็นว่า ติดตามประจำแล้วกันดูประจำ ก็แล้วกันนะครับ วันนี้ขอลาผู้ชมทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ